เคล็ดลับการเฮ็ดข้าวหน้าหมูกรอบซอสหวาน ดูคลิปจบสามารถทำตามได้ง่ายๆ ถ้าอยากได้สูตรและเคล็ดลับตามกะปอมมาได้เลยเด้อครับ สวัสดีครับ ผมกะปอมจากมาสเตอร์เชฟครับ มื้อนี้ผมสิมาบอกเคล็ดลับและวิธีเฮ็ดหมูกรอบซอสหวานแซ่บๆ แซ่บๆ ครับพี่น้อง ก่อนอื่นผมสิพาเพื่อนๆ เอาหมูสามชั้นขนาด 1 กิโลมาหั่นแล้วก็มาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับ ชิ้นนี้ก็จะประมาณกิโลหนึ่งเด้อครับพี่น้อง แล้วแต่ว่าพี่น้องสิเลือกเอาแบบมันหลาย เอาเนื้อหลายเด้อครับ สะดวกแบบใดก็สามารถเอาแบบนั้นได้เลยครับ หลังจากล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะเอาหมูสามชั้นที่ล้างเนี่ยล่ะครับ เอาไปต้มครับพี่น้อง แต่แก๊สของผมหมดพอดี มื้อนี้ก็เลยได้ใช้แก๊สกระป๋องพีที ไฟแรงเต็มแม็กซ์ต่อเนื่องนานกว่า 90 นาที มั่นใจปลอดภัยด้วยเทคโนโลยีรักษาสมดุลแรงดัน ป้องกันการระเบิด บ่ว่าจะทำอาหารง่ายๆ ที่บ้าน หรือออกไปปิกนิกนอกบ้านก็พกพาสะดวก ที่สำคัญยังใช้งานง่าย เหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์อีกด้วยครับ ราคายังคุ้มค่าเพียงกระป๋องละ 55 บาท ซื้อสามกระป๋องเหลือ 145 บาทเท่านั้น แถมถ้าผู้ใดเป็นสมาชิกอย่างผม ใช้คะแนนสะสมจากบัตรพีทีแม็กการ์ดแลกมา จ่ายเพิ่มแค่ 45 บาท ได้มาตั้งสามกระป๋อง ก็ยังได้คะแนนสะสมเพิ่มอีกด้วย คุ้มบักคักเลยครับพี่น้อง หลังจากนั้นผมจะตั้งหม้อใส่เกลือลงไปจักหน่อยครับพี่น้อง แล้วก็เอาหมูที่เฮาเตรียมไว้เนี่ยแหละครับ ลงไปต้มประมาณ 20 นาทีครับ หลังจากต้มหมูสามชั้นครบ 20 นาทีเด้อครับ ผมก็จะเอาเขาขึ้นมาเพื่อเอาไปจิ้มหนังครับพี่น้อง ผมจะใช้ส้อมในการจิ้มเด้อครับ หรือพี่น้องใช้อย่างอื่นจิ้มก็ได้เด้อครับ จิ้มไปเรื่อยๆ ให้เขามีรูหลายๆ เด้อครับ เวลาทอดเขาจะได้ฟูๆ ครับ หลังจากจิ้มเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะซับมันออก แล้วก็จะโรยเกลือประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ ค่อยๆ นวดเข้าไปในหนังแบบนี้ครับ แล้วก็เอาไปแช่ในน้ำส้มสายชูประมาณ 10 นาทีก่อนเอาไปตากครับพี่น้อง ช่วงนี้เป็นหน้าร้อนเนาะครับเนาะ ใช้เวลาตากนี่ก็บ่นานเท่าใดครับ ประมาณ 2 ถึง 3 ชั่วโมงเท่านั้นครับพี่น้อง ลองสังเกตว่าหนังเขาจะเริ่มตึงๆ ครับพี่น้อง หนังยิ่งตึงยิ่งดีครับพี่น้อง เพราะว่าเวลาเฮาทอดออกมาเนี่ยครับ เขาจะได้ฟูสวยงามครับ หลังจากตากหนังหมูได้ประมาณ 2 ถึง 3 ชั่วโมงนะครับพี่น้อง ผมก็จะเอามาทอดไฟอ่อนเด้อครับ ใช้เวลาทอดอยู่ประมาณ 30 นาทีเด้อครับพี่น้อง ค่อยๆ ทอดไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ แบบนี้เด้อครับพี่น้อง เบิ่งสังเกตเด้อครับ ถ้าทอดไฟอ่อนเนี่ยครับ มันจะค่อยๆ เดือดแบบนี้ครับ แล้วผมก็จะเอาเขาขึ้นมาพักครับ หลังจากพักเรียบร้อยแล้วจะเอาไปทอดไฟแรงประมาณ 5 ถึง 10 นาทีก็ได้เรียบร้อยแล้วครับ หมูกรอบแบบนี้เลยครับ พี่น้องว่าเฮ็ดง่ายบ่ครับ แก๊สกระป๋องเดียวเฮ็ดหมูกรอบได้เสยครับพี่น้อง ก็สิได้หมูกรอบงามๆ งามๆ แบบนี้เลยครับพี่น้อง หลังจากทอดหมูกรอบเรียบร้อยแล้ว สิพาพี่น้องมาเฮ็ดซอสหวานกันครับ ผมจะตั้งหม้อขึ้นนะครับ สิเอาน้ำต้มหมูเนี่ยแหละครับ ใส่ลงไปประมาณ 2 ถึง 3 ทัพพีครับ ตามด้วยใส่น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลบักพร้าวก็ได้ครับพี่น้อง แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำบักขามเปียก ซอสหอยนางรมใส่ลงไปเด้อครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดมักน้ำปลาใส่น้ำปลาลงไปจักหน่อยให้มันหอมๆ หอมๆ ครับพี่น้อง แล้วก็พอแต่เกิดฟองแบบนี้ผมก็จะใส่พริกป่นข้าวคั่วลงไปเพื่อเพิ่มความรสชาติให้จัดจ้านครับ แล้วก็สิได้น้ำจิ้มแจ่วซอสหวานแบบนี้เลยครับพี่น้อง พี่น้องสามารถเอาไปเฮ็ดตามได้เลยเด้อครับ แล้วก็ถ้าพี่น้องมีพวกผักสมุนไพร บ่ว่าสิเป็นผักชี ต้นหอม หรือว่าหอมแดง สามารถเอามาซอยใส่ได้เลยเด้อครับ เพื่อเพิ่มความแซ่บ หลังจากหั่นผักที่เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเนาะครับ จะใส่ลงไปในน้ำจิ้มซอสหวานแบบนี้เลยครับพี่น้อง พี่น้องว่าน่ากินบ่ครับ พร้อมจัดเสิร์ฟแล้วครับเมนูนี้ และผมจะเอาหมูกรอบที่เฮาทอดไว้นี่นะครับพี่น้อง เอามาหั่นเป็นชิ้นสวยงามเรียงข้างกับข้าวครับ เอาไว้เสิร์ฟให้ตากับยาย ส่วนขนาดของชิ้นพี่น้องสามารถจัดได้ตามใจชอบเลยครับ มักชิ้นใหญ่หั่นใหญ่ มักชิ้นน้อยหั่นน้อยครับ พี่น้องเบิ่งเอาโลดครับ ความกรอบของหมูกรอบครับพี่น้อง ป๊าด ออนซอนบ่ครับ ลองเอาไปเฮ็ดตามได้เด้อครับ บ่ได้ยากเลยเด้อครับพี่น้อง ผมจะวางไว้ข้างกับข้าวแบบนี้เลยครับ หรือว่าวางท็อปปิ้งบนข้าวก็ได้ แล้วแต่สะดวกของพี่น้องครับ และกรรมการตากับยายกะพายกล่องข้าวมาพร้อมประจำสเตชันแล้วครับพี่น้อง ตากับยายเนี่ยครับก็ใจจดใจจ่อแล้วครับ อยากซิมเมนูนี้แล้วครับ พี่น้องลองเบิ่งเอาโลดครับ น้ำจิ้มซอสข้นๆ กับข้าวหมูกรอบหอมๆ หอมๆ พี่น้อง เบิ่งตากับยายเด้อครับว่าเพิ่นสิแซ่บบ่ครับเมนูนี้ หมูกรอบสามารถกินเปล่าๆ ได้เด้อครับ เพราะว่าผมคั่นเกลือไปแล้วครับ ตรงที่หนังมันก็สิมีความเค็มๆ จักหน่อยครับพี่น้อง บ่ว่าสิกินเปล่าหรือว่าเอาไปจิ้มน้ำจิ้มก็ได้ทุกอย่างเลยครับพี่น้อง ตากับยายซิมแล้วบอกเลยครับว่าแซ่บยู้ฟ้า ย้านเทวดาเพิ่นลงมากินนำเลยครับพี่น้อง เห็นบ่ครับว่าแก๊สพีทีหนึ่งกระป๋องกะทำเมนูข้าวหน้าหมูกรอบได้ แถมยังเหลือแก๊สไปเฮ็ดเมนูอื่นได้อีกครับพี่น้อง แก๊สกระป๋องพีที ประหยัด สะดวก ปลอดภัย ไฟแรงเต็มแม็กซ์ ซื้อตามได้ง่ายๆ ผ่านแอปพลิเคชัน PT Max Gas ร้านจำหน่ายแก๊สหุงต้มพีที และสถานีบริการน้ำมันพีที สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 02 032 8888 พี่น้องอย่าลืมไปซื้อมาใช้ตามกันเด้อครับ สำหรับมื้อนี้กะขอบคุณพี่น้องหลายๆ และสวัสดีครับ